สวัสดีค่ะ พบกับพระคำคุ้นเคย พระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและการเสริมสร้าง และพระคำหนึ่งข้อในวันนี้ก็คือ
จงระวังให้ดี อย่าให้ใครขัดจากพระคุณของพระเจ้า และอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมา ก่อความยุ่งยากให้ และทำให้หลายคนเป็นมลทิน
เราเคยเจอใคร หรือว่าเราเคยเป็นเองไหมคะ ที่มักจะพูดถึงความเจ็บช้ำน้ำใจที่ผู้อื่นมากระทำต่อเรา เราพูดบ่อยๆ พูดซ้ำๆ พูดอยู่เสมอ แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังพูดราวกับว่าสิ่งนั้นเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ อารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นคือความขมขื่น และในขณะที่เราพูดในแต่ละครั้งนั้น เราก็กำลังขุดหลุมสร้างพื้นที่ให้กับความขมขื่นนั้นได้เติบโตมากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา คำว่าขมขื่นนั้นมีความหมายว่าความคมของลูกธนู หรือว่ารสอาหาร รสชาติที่เผ็ดร้อน หรือว่าสิ่งที่เป็นพิษ เพราะฉะนั้นความขมขื่นก็คือสิ่งที่เป็นพิษ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นผลเสียต่อชีวิตของเรา ความขมขื่นนั้นมักจะเกิดจากการกระทำของผู้อื่นที่ทำให้เราเจ็บปวด ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตาม และถ้าเราไม่ได้จัดการกับความเจ็บปวดนั้น ความเจ็บปวดก็จะกลายเป็นความขมขื่นในที่สุด และความขมขื่นก็มักจะบั่นทอนชีวิตของเรา บั่นทอนเอาสันติสุข บั่นทอนความชื่นชมยินดีออกไปจากชีวิตของเรา รวมทั้งขโมยสิ่งดีงามมากมายหลายอย่างด้วย ความขมขื่นนั้นมักจะทำลายสุขภาพร่างกายของเรา นับตั้งแต่โรคเล็กๆน้อยๆ เช่น ความดันสูง ปวดหัว นอนไม่หลับ จนกระทั่งโรคหัวใจ หรือว่าเส้นเลือดในสมองแตก รวมทั้งความขมขื่นยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านั้นห่างไกลออกไปมากยิ่งขึ้น รวมทั้งความสัมพันธ์ต่อคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนบ้าน เพื่อนในที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งพี่น้องในคริสตจักรก็ตาม กุญแจสำคัญที่เราจะสามารถต่อสู้กับความขมขื่นได้ นั่นก็คือการยกโทษและการให้อภัย แต่เมื่อไม่ให้อภัย ความขมขื่นก็จะเกิดขึ้น ซึ่งเรามักจะสร้างเหตุผลหาเหตุผลที่เราจะไม่ยกโทษให้อภัย เช่นเราอาจจะบอกว่าไม่มีใครเข้าใจหรอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน สิ่งที่คนคนนั้นทำกับเรามันแย่แค่ไหน ใช่ค่ะ ไม่มีใครเข้าใจเรา แต่พระเยซูคริสต์ทรงเข้าใจเราอย่างที่สุด พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่มีความผิดบาป ทรงบริสุทธิ์ ทรงดีพร้อม แต่พระองค์ก็ยังถูกจับ ถูกถมน้ำลายรดหน้า ถูกเฆี่ยน ถูกโบยตี และถูกตรึงบนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงทรงเข้าใจเราอย่างดีที่สุด และพระเยซูนั้นไม่ได้มาตายไถ่บาปบนไม้กางเขน เพียงเพื่อเราเท่านั้น แต่ยังตายไถ่บาปให้กับคนที่ทำให้เราเจ็บปวดนั้นด้วย เพราะว่าพระเยซูนั้นทรงรักเราทุกๆคนจริงๆ แต่ถ้าหากเราไม่ยกโทษและให้อภัย นั่นหมายความว่าเราไม่ยอมให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิต แต่เราเอาตัวเองนั้นเป็นศูนย์กลางเป็นใหญ่ในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงทราบค่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ทรงรู้ ทรงเข้าใจความรู้สึก และทรงอยู่ด้วยกับเราในสถานการณ์นั้นๆด้วย และอีกเหตุผลหนึ่งที่เรามักจะอ้างในการที่เราไม่ยกโทษและให้อภัยก็คือว่า เราอยากจะให้คนคนนั้นมาขอโทษกับเราก่อน แท้จริงแล้วการที่เราตัดสินใจที่จะยกโทษและให้อภัยนั้น มันคือความตั้งใจในส่วนของเรา มันคือการกระทำแห่งความเชื่อ และมันเป็นเรื่องระหว่างเรากับพระเจ้า ลองถามพระเจ้าดูนะคะ ว่ายังมีใครบ้างที่เรายังไม่ได้ยกโทษให้อภัย หรือเรายังรู้สึกขมขื่นกับคนคนนั้นอยู่ อาจจะมี2คน 3คน หรือ10คนผุดขึ้นมาในใจเรา ให้เราอธิษฐาน ยกโทษให้กับคนคนนั้น ให้ความรักของพระเจ้าเทลงมา พระเจ้านั้นทรงต้องการให้เรายกโทษให้อภัย และพระองค์จะทรงโปรดช่วยเราในสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำไม่ได้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะคะ พระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยที่จะให้เรามีชีวิตอยู่ในความชื่นชมยินดี ให้เรามีชีวิตอยู่ในสันติสุข ให้เรามีชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์ ไม่ใช่ความขมขื่น เชื่อว่าพระคำหนึ่งข้อในวันนี้จะเป็นพระพรกับทุกๆคน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ และที่เราจะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน เพราะเราจะไม่ให้รากแห่งความขมขื่นนั้นงอกขึ้นมาในจิตใจของเรา
พี่น้องครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องร่วมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube และช่อง Facebook ของศูนย์การก้าวต่อไปนะครับ หากท่านใดได้รับพระพรพี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ